เวียงอินนะครับเป็นเลขานุการ และผู้ช่วยเลขานุการ ผมนี่แหละครับ ช้าๆหน่อยนักฟ้อนตามไม่ทัน
ปล่อยไปแล้วเปิดประทุน
ถ้าเป็นขบวนจริงๆนะท่านประธานเสนีหักคะแนนเธอแล้ว
ทีเดียวมันว่า
เดินละทันแสดงว่าไม่มีความรักสามัคคีกันอย่างเงี้ยจะว่าอย่างเงี้ยเหตุผลเปิดนะ
จะเรียกราคาแพงก็ไม่ได้แล้ว
สรุปเป็นสรุปเนี่ย
ขบวนฟ้อนตรงนี้ขบวนเซิงนะครับ ใช้คนแสดงสดๆไม่
น้อยใครรับ
นะครับ ไม่เปิดแผ่น ตีกลองสดฟ้อนสดอันนี้ซ้อมมากี่วันแล้วพอ3 วัน แต่กลองนี้ตีเป็นนานแล้วนะครับ มีคนถามพอมีกี่คนปีนี้มี248 คนนะครับ นักเรียน248 คนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงป.3 มีครูกี่คน มีครู 20 คนนะครับ 20 คนยังต่ำกว่าเกณฑ์อีก 1 คนนะครับ มีผู้ชายกี่คน มีผู้ชาย 3 คนนะครับได้ผู้ชายมาเพิ่ม 2 ปีที่แล้วมีผอ.คนเดียว เกี่ยวกับย้ายนะครับ
เมื่อกี้ไปอยู่บนสะพานนะได้เก็บตก โอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์หลุมนี่ดำๆใหญ่เอารองเท้าให้นักเรียนมันทอดทิ้ง เอา
ครูจอนั้นเป็นได้ทั้งผู้ชายเป็นได้ทั้งผู้หญิงนะครับวันนั้นมี 3 คนครึ่ง ลูกไหนเอาเนอร์ที่ฟ้อนนี้คือเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษานะครับคงจะเป็นป.5 ป.6 ป.4 ตีกลองนั้น คง ผสมระหว่างประถมมัธยมนะครับ มีครูผู้ชายหนึ่งคนใส่แว่นคือครูคณิตศาสตร์ครับครูเนม นะครับ มาอยู่กับเรานี้ได้ หนึ่งเทอมละนะครับ อันนี้ก็คือกลอง นะครับ สำหรับคณะครูเรานะครับที่แต่งชุดสวยๆโรงเรียน ซื้อให้นะครับหมดเงินไป หมื่นกว่าบาทนะครับ เพื่อที่จะให้ครูงามนะครับผอ.บังงามจากมันเถอะ ครูงามนะครับครูวันนี้ อ๋อมีคนเสียแหมมะ พอเปิด ยังบ่ซื้อรองเท้าเพื่อนอ่อนใส่ห้องนี่ไง ตายแล้วผู้ปกครองดูไว้เนอะ ใส่ชุดนักเรียนใส่รองเท้านักเรียนพร้อมน่ะ ครูเล็กแซวละผู้ปกครองให้ดูหน่อยเนอะ หน้าซื้อไม่กิน
เศรษฐกิจพอเพียง นำบอกว่าพอเพียง
งั้นเปิดใส่ถุงเท้าขาวพ่อนะผมจะบอกเคยเนาะเปิดเลยถอดรองเท้าถุงเท้าเนอะจะไปว่ากันนะ หนู ยิ้มหน่อยนะครับตอนนี้มีสาธารณสุขอำเภอสูงเม่นนั่งดูเราอยู่นะถ้าไม่ยิ้มเขาก็จะว่าโรงเรียนนี้ฟันผุหมดปากได้เลยอีก ยิ้มหน่อยค่ะ แถวหน้าก็ยิ้มหน่อยยิ้มให้พอเนี่ยลูก โรงเรียนมีพิณนะครับแต่ไม่สามารถดีดได้อะพิณมีนะ เข้ากับกองยาว ครูทวีพันธ์เกษียณไปพิณเลยหยุดดีดเลยนะครับแต่ก่อนครูทวีพันธ์ดีดพิณให้ อันนี้เป็นขบวนฟ้อนนะครับอันนี้คือ อัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับงามเด่นศิลปะวัฒนธรรมไทยอันนี้คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนตรงตะขาบ เอาเรางามกี่อย่างนะครับเรางามอยู่4อย่างนะครับ1ผู้บริหารโรงเรียนดีและงามนะครับ2อัตลักษณ์ที่2ก็คือครูทุกคนนี้ดีและก็งามด้วยนะครับอันที่3นักเรียนดีและก็งามด้วย แล้วอันที่4ชุมชนดีก็คือผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาวัดนะครับอันนี้ดีนะครับร่วมกันส่งเสริม4อย่าง ขบวนสูงเม่นมาตามมาแล้วนะครับ ใจเย็นๆ อันนี้ฟ้อนอยู่แต่ที่จะมาโชว์ให้กรรมการประธานดูจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับชุดกองสะบัดชัยนกอิงกะหลานะครับ วันนี้ได้นำชั้นอนุบาลมาด้วยนะครับชั้นอนุบาล เดินเป็นแถวอันนี้เอามาหมดก่อนครูจิ๊บ อนุบาลเอามาไม่หมดนะครับบางส่วนนอนหลับอยู่
ไปซ่อนเชียบเขาก็มาแถวเวทีนั่นมีไฟอ่ะ
เพราะว่าตื่นไม่ทัน
บอกเขากำเนี่ย
อนุบาลของเราปีนี้มี55คนนะครับ
บอกเปลี่ยนไปละก้อนครับ
55คนตอนนี้เอาอนุบาล 2มาใช่ไหมลูก
5 นาทีมันจะทันเหรอป๋า
อนุบาล2มา นอกนั้นนอนอยู่อนุบาล1นะครับ
ไอ้น้องนั่นไปนั่งกอดเทียนทำไมนะ
ไม่เดี๋ยวเราจะเอาขบวนเทียนบนนะนี่มันขบวนคนนะ
อนุบาล1แล้วทีนี้ขบวนตรงนี้
เราจะเอา
อันนี้เป็นระดับประถมนะครับป.1
คนกอดเทียนเนี่ย
ถึงป
เราจะไม่เอาอย่างอื่นละ
.6 นะครับ
คนกอดเทียน
ป.1 ถึงป.6 วันนี้ชั้นอนุบาล2ไม่ได้นอนหลับนะครับผู้ปกครองเอาไปบ้านกับปานอนหัวเจ้าเจ้ากำเนิดวันนี้ไม่ได้นอนวันนี้มาเอาแสงแดดนะครับเอาวิตามินดีนะครับร่างกายแข็งแรง เป็นได้วิตามินดีกระดูกไม่เปราะนะครับ สังเกตคุณครูนะครับจะแต่งชุดแบบเดียวกันเป๊ะเลยเพราะว่าไปซื้อร้านเดียวกันนะครับแจกเมื่อวานนี่แหละ ซื้อแจกนะครับ
สงสัยครูเล็กต้องย้ายมาอยู่บ้านโป่ง จะได้ชุดแจก
เอากระเทียมแดงนี่โกม
สวยค่ะคุณครูก็สวยเด็กก็เก่ง
สวย คุณครูบอกว่าเจ้าตื่นเจ้าขอตื่นตีสี่มันยกช่อฟ้า นะครับ เอาไว้แรงนะครับ
ขบวนไหนนั่นมาล่ะขบวนเทียนน่ะ
ฮะ
อันนี้
ยัง
ถ้าได้ขบวนเทียนมัน
พอก็บอกว่าคุณเมย์
เจ้า
ได้ครับป๋า
หาคู่เธอ
ป่ายัง
เปิดว่าพ่อผม
ป่าทู
แปดชิด
เอานะครับลุง
แปดชิดกัน
ป่าพิจิตร
ดาม
<laughs> ดีนะจำได้
หลายป่านะ
ลุงดามฮือเนี่ยนะ
หลายป่า
ลุงดามจะไปขางนะแกเนอะ
ยังแก่เรียน
ถ้าขางมันจะเคิน
วันนั้นไอเดียวว่าจะชวนผมไปเอาบ้านป่านะ
มันน่าจะมีวอนะเดียว สงสาร
ที่มาธุระเรานะครับ
ใคร ฮะ
มีลูกสาวคนเดียวนะครับก็ได้ลูกเขยก็
พี่ที่คำไผ่ คิดคำโศก
พยักหน้าแล้วนะเมย์
ข้าพอดีไปกวนเปิ้ลคิดคำโศก
บอกพยักหน้าแล้วนะ ปลัดหัวใจว่างไหม ไม่ว่างโอเค
ถามเดียวน่ะ ถามตำรวจนะจ๊ะ
ครูเมย์ เราได้บรรจุครูภาษาอังกฤษมาเป็นผู้ชายนะ
ยังห่อนเลยอ่ะ ลำไย
อายุ22
บ้านมันมีน้ำ
ลำไยหายห้องคำนะ
ใจแตกอ่ะ
แต่ถ้าเป็นจังหวัดเป็นน้ำ เจ้า โอ้นึกว่าเดียวอยู่ปุ่นเสียจ้ะ
เอ้ยไม่มาเดียวไปเมาอยู่บนน่ะ
ที่ถ่ายรูปนี้
หันลมมันบ่หันต้อง
เออ
อันนี้ครูด้านะครับ
ลงมาที่หันต้นเทียน
ถ้าว่ามันแสงจะก็
วันนี้การรอบเมือง
เรียนมาล่ะมายัง
เด็กศิลปะ
ยังเลยรอ
เออ
จะให้สอนศิลปะพละศึกษา
ตะกี้พี่ไปทำข่าวตู้เจ้าเขาว่าเขาเอาปืนลงผ้า
เราไม่มีครูพละศึกษา
หมอยังบอก แล้วแต่ว่ามันซื้อรอนะรถไปลงอ่ะรถแล้วมันขนมาเป็นยัง
เออ
แล้วมันเดียวได้ผ้ามีแต่คนแห่กันไปฮะ
ท่านประธานที่จะแสดงเอาคะแนน
แห่เจ้า
ที่ไหน
ครูให้เนอร์
ปูจ้า บ้านเขาน่ะ
ยี่โชว์ก็ได้
บ้านเฮาแล้วตัดไหน
แล้ว เด่นใจครับ วัดน้ำเป้า
อะไร
เฮ้ยที่จะแสดงเอาคะแนนให้ดู
ไปจ่อหาสักองค์
แต่งตัวเต็มยศเลยนี่
ปล่อยข่าวสร้างข่าวดีนะ
ค่ะสำหรับขบวนแรกเป็นของตำบลสูงเม่นใช่ไหมคะ
ลุง แบตอยู่ที่รถแห่นะ
ตำบลสูงเม่น นะครับ
ค่ะคำขวัญของตำบลสูงเม่นนะคะ
ว่านะว่าปาจิตนะวันนั้นว่าจะไปแอลหานะผมตกใจ
คัมภีร์โบราณ
ถ้าไปรับรองปาจิตนอนรับแน่นอน
งามตรัสธรรมวัดสูงเม่น
ถอดแจ้งเลยนะ
ชื่อโดดเด่นนามจัด จัดไว้หนาสีสว่างสั่งโศกโชคเกษมที่ได้มาคือคุณค่าตำบลสูงเม่นเอ่ย
ครับ สูงเม่นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไอ้น้อยนักเรียนนะคะนักเรียนนักเรียนไปเดียวเนี่ย
เดี๋ยวโรงเรียนแสดงอัตลักษณ์แป๊บหนึ่ง
ชุดนักเรียน ก็มีกันนางเทียนอันนี้นายเทียนน่ะ
สังเกตนางเทียนถือป้ายนะครับคุณปิยนันท์นันทน้อยถ้ายิ้มจะได้อีก5 คะแนนนะครับ ยิ้มแล้วนะท่านประธานที่เคารพอย่างสูงยิ้มละ นะครับ ตำบลสูงเม่น ก็เลยเอาวัดโชคเกษมนี่แหละเพราะว่ามันใกล้นี่นะเปิดมาจากนี้ไม่ได้กลัวว่านะครับไม่ได้กลัวมันพก อ้าว เรา เป็นไม้สักนะครับไม่ใช่เรา
แก้วเนาะ
ตอนนี้ท่านนายอำเภอนะครับ
ตลาดดอนแก้วนี่ก็จะมี
เราหน่อยสิครับผมต้องดัง ขอบคุณมากครับ
เจ้าตอนนี้นะเจ้าท่านนายอำเภอสูงเม่นนะเจ้าท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะเจ้าเนาะ
แต่เจ้าเปิดกะ
ท่านนายอำเภอสูงเม่นนะเจ้าท่าน
ถ่ายทำนะครับอันนี้นักข่าว
เจ้า
มาถ่ายทำ
นักข่าวก็มานักเจ้าวันนี้นะ
มา ถ่ายเอารูป นะครับ เพราะฉะนั้นนายอำเภอดูของเราท่านไม่ไปไหนหรอกครับท่านจะอยู่กับสูงเม่นของเราตลอดไปเลยอ่ะ
เจ้าท่านนายอำเภออดุลนะเจ้าผมหวานพร้อมกับภริยาเจ้าแล้วก็ท่านสจ
ครับ ท่านสจครับ
เจริญสมบานนะเจ้าสจเขตอำเภอสูงเม่นท่านสจสุขาวดีนะเจ้าวังคำสจเขตอำเภอสูงเม่นนะเจ้าจัดยิ่งใหญ่อลังการตั้งแต่ท่านนายอำเภอสูงเม่นมาอยู่นี่น้อยๆเป็นจะยากเจ้าที่ผ่านมา งานนะเจ้าของอำเภอ พรรษาเนาะ พรรษาเจ้าหลังจากที่พระสงฆ์นั้นจำพรรษาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยตลอดระยะเวลา3 เดือนแต่เจ้าบ่สบายหอดใจจะตายมาเล่งทำบุญที่มันบ่ตันแต่เจ้าเพราะนั่นเปิดกระทึงทำบุญสะสม
เอาปรับเสียงสายให้หน่อยหนังปรับเสียงสายครับ บนสูงเม่นส่งต้นเทียนเข้าประกวดในครั้งนี้นะครับ
ปิดสวิตช์เลยกะ เออนั่นมันจบ
ให้เข้ากับกิจกรรมประเพณีแห่เทียนพรรษางานบุญนะครับหมู่บ้านรักษาศีลห้ามีศีลมีสุขปองดองสมาน ความห่างแต่ละช่วงกรรมการดูแล้วนะครับ
ไอ้ห่านี่เดินไปมาเดินไปมา
ช่วงละ2 เมตร2 เมตร2 เมตรจะห่างกันตลอดนะไม่เหมือนฟ้อนเด็กนักเรียนเมื่อกี้ไปเป็น
บ้า
กลุ่มๆอ่ะ ละอ่อนมันขี้อาย แต่ตอนนี้เนี่ยสังเกตแล้วแม่บ้านเนี่ยไม่อายแล้ว ยิ้มหน่อยนะครับ ยิ้มคือคะแนน อ้าว ดูดนตรีนะครับ ดนตรีไม่ต้องเปิดเครื่องเสียงเลย อันนี้เข้าหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตีกลองสดเลย อ้าว ขบวนยาว 1 กิโล ขบวนฟ้อน เสียงกลองดังจนถึงข้างหน้า ไม่ผิดจังหวะเลยนะครับ แสดงว่ากำลังดี โอ้ ขบวนกลองยาวนะครับ ตีแรงเหมือนได้ช้างมาเลยเนี่ย นะ โอ้ ตีดังแต่ดังว่าเหมือนได้ช้างมาเลยนะครับ จ้างไปที่ไหน ช้างขนาดเล็กนะครับ ย่อไปอยู่ในกล่อง ย่อช้างมาอยู่ ได้ 210 ตัว ยิ้มเป็นคะแนนนะครับ นางรำนางนะครับ นางรำยกนาง ยิ้มเป็นคะแนน ถ้าเป็นผู้หญิงเสียคะแนนนะครับ คณะกรรมการของเราต้องดูนะครับ จังหวะมันเข้าจังหวะเท้าไหม เสียงกลอง มือกล้องมือกลองนี่กินอย่างมันจ้า วัดนะครับ สำหรับรถที่
แก้วเนาะ
ตอนนี้ท่านนายอำเภอนะครับ เราหน่อยสิครับ ตบดังๆ ขอบคุณมากครับ
นี่นะเจ้า ท่านนายอำเภอสูงเม่นนะเจ้า ท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะเจ้าเนาะ
เจ้าเปิ้น
ท่านนายอำเภอสูงเม่นนะเจ้า
ถ่ายทำนะครับ อันนี้นักข่าวมาถ่ายทำ
นักข่าวก็มา
มาถ่ายเอารูปนะครับ เพราะฉะนั้นนายอำเภออดุลของเราท่านไม่ไปไหนหรอกครับ ท่านอยู่กับสูงเม่นของเราตลอดไปเลยอะ
เจ้า ท่านนายอำเภอ
ท่าน สจ.
เจ้า ผมหวาน พร้อมกับภริยาเจ้า แล้วก็ท่าน สจ. เจริญสมภารเจ้า สจ. เออำเภอสูงเม่น ท่าน สจ. สุขาวดีนะเจ้า วังคำ สจ. เออำเภอสูงเม่นนะเจ้า เจ้าจัดยิ่งใหญ่อลังการ ตั้งแต่ท่านนายอำเภอสูงเม่นมาอยู่นี่น้อยๆ เปิ้นจะเยียะเจ้า ตี้ผ่านมา งานนะเจ้าของอำเภอ บ่สบาย ฮอดใก้จะต๋าย มาเร่งทำบุญหื้อมันบ่ตันนะเจ้า เพราะนั้นเปิ้นก็จึงทำบุญสะสม